สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยพ่อกันที่เก่า ในวันมือพายุเข้าพี่น้องเมื่อคืนนี้ฝนตกกระเบิดมือเบิดคืนตกแห้งเพราะพายุมันมาจากเวียดนามพี่น้อง ก็เลยสิปั้นเข่าหนีพายุ
จ้าพี่น้องพายุมาจ้า อัมรากากีกสิปั้นข่าวพี่น้องนี้ผลจ้าก้อนก็ขอสบายดีนะจ้าสวัสดีสุขุสุคนจ้า
เข่ากับบไดเกี่ยวแล้วเจ้สองมือแล้ว
แม่นจ้า
แต่ว่าเกี่ยวเข่าได้มือสองเอ้ให้สองให้ก็เอาต้องเผามาปั่น เพราะย่านพายุเข่าพี่น้องเอ้ย
แม่นเจ้าค่ะ
มาเบิ่งว่ากองน้อยๆมันสิได้จักสอบมารุ่นน้ำอมรากากี
เสียงลงสีกับสิงำนางจักหน่อยนะเสียงนะนะจ้า
ดีแล้วมันสิกบเสียงนางปกตินางเสียงอัน
ตามไปดูกันจ้าว่าจะได้จักสอบกองหน่อยนึงกับประมาณนั้น
เสียง
จักไห้บ่
แต่ว่าปั้นข้างที่แล้วได้ร้อยสิบสอบพี่น้อง
หาให้นี่ล่ะ
อันนี้เขา
หาหกให้
หน้าหาให้หกให้มาเบิ่งน้ำกันว่า เขาสิได้จักสอบไปเบิ่งน้ำกัน เดี๋ยวติดตามอมรากากีไป
แม่จ้า มาดูว่า วิธีการปั่นข้าวทางบ้านอมรากากีว่าเขาปั่นแบบไหนนะจ๊ะมันบ่มีดอกโรสีเกียวออกมาเป็นเม็ดนะจ๊ะส่วนมากจะใส่แบบนี้พี่น้อง
แมน
แม่นผู้นึงก็สิต้องใส่ลูกมือหลายคนนะนะผู้นึงก็สิจับโยนขึ้นโยนขึ้นผู้นึงก็สิยัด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 อีกคนละก็ผู้อยู่ล่างละก็สิคอยตรงนะตามไปดูจ้าว่าเขาเห็นอะไรจ้า
เครื่องอัน ปั้นเข่าคือเครื่องนวดเข่าเลยพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันว่าให้หน้าหาหกให้เข่าซ้ำนี่สิได้จักสอบ ตามอมรากากีไป มาเบิ่งน้ำกัน เจ้ขนซอยเพิ่นนะแม่เจ้ หน้าบ่าวหมีกับหังกับ นวดเข่าไปเทื่อนึงแล้วพี่น้องได้ร้อยสิบสอบ แต่นี่ก็ย่านพ้นพายุมาเมื่อคืนฝนตกเบิดคืน ก็เลยพาวปั้น มูฮู้สิได้จักสอบมาเบิ่งน้ำกัน คิดว่าสิได้บ่ต่ำกว่าสิบสอบอยู่ ทางบ้านบ่าวหมีคือเขาปั้นร้อยละสี่พี่น้องสมมุติว่าร้อยสอบเขาเจ้าก็สิเอาสี่สอบถ้าร้อยถังเขาเจ้าก็สิเอาสี่ถังสินะ ร้อยละสี่ว่าซั่น อืม เอา ไปเฮ็ดหยังเขาเจ้าเจ้ ทางฝั่งไทยบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าปั่น เอาเท่าไหร่เนาะ คอมเมนต์มาบอกได้เด้อว่าบ้านบ่มีครับทางฝั่งไทยมัน ต่างกันส่ำใดทางบ้านบ่มีเขาเจ้าเอาร้อยละสี่ ร้อยสอบเก้าสี่สอบ มาลุ้นน้ำกันว่าซ้ำนี่สิได้จักสอบ เข้าหน้าหาหกให้ หนีพายุ อันนี้คือสอบที่สอง มาลุ้นน้ำกันว่าสิได้จักสอบ ทั้งก็ได้สองสอบ อย่างเจ้ มันเสียงดังบ่ได้ยินพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เข่าเฮา มาลุ้นน้ำกันว่าสิได้จักสอบ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสี่สิบหกสิบแปดสาว ทั้งก็ได้เสาเอ็ดสอบ มันสิฮอดสามสิบสอบอยู่บ่เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกัน อันก็ได้สักสองสอบ ใกล้สิแล้วแล้ว ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้ว มาลุ้นน้ำกันว่าจะได้จักสอบ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยแล้วจ้า พี่น้องมาบอกว่าได้จักสอบนะจ้า เขาให้จะเป็นให้ใหญ่นะจ้าเกี่ยว
อืม
โอ้ยเมื่อวานบริก็บริเกี่ยว มื้อนี้ก็บริเกี่ยวเกี่ยวสองมื้อก่อนมาจ้าพี่น้อง
สาเหตุที่ปั้นไว้เพราะว่า
แม่นพายุกำลังเข้ามาแล้วนี้ผล
หนีผล ปั้นนวดเข่าหนีผลพี่น้องปกติเฮาสิบ่ค่อยปั้นเนาะปลาให้กองเขาใหญ่ยังปั้นเท่าเดียว
มานับเบิ่งว่าได้จักสอบพี่น้องรอบที่รอบที่สองจะเป็นกองน้อย
ข้างที่แรกได้จักสอบเจ้
ได้ร้อยสิบ
ได้ร้อยสิบสอบ ข้างนี้
อันนี้กองน้อยนะ
กองน้อยได้จักสอบ
กับบไดครึ่งถุงสองสี่หก ชินับไม่โอ้ย หนึ่งสอง สี่หกแปดสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปด สามสองสิบสี่สิบหก
ชาเจ็ดสอบ
เจ็ดจะบ่เต็มค่ะ
ชาเจ็ดสอบเขาเจ้าเอาร้อยละ ร้อยละสี่
ก้าวไปและเครื่องสอบนี่ นะพี่น้องเนาะ
เออทีที่มันมาเต็มสอบมาเจ้
ก็ไปแต่ค่าน้ำมันนะว่าบอก
เขาจะเอาร้อยละสี่สอบแบบร้อยสอบกับสี่สอบ
ท่านก็สะสมให้มันหอดร้อยก็จะมา
ห้าสิบสอบกับสองสอบอันนี้สักเจ็ดก็สิได้สอบสอบหนึ่ง สอบสอบกว่าบ่
โอ้นี่มันพอกระโทษนะนี่ น้ำให้บ่ถูกต้องให้มันหอดร้อยจะมาเอา เมื่อเอาข้าวส้มนี่บ่ไปให้มันออกงอกบ่คะ
ติดไว้บ่เจ้ ติดไว้รอบหน้าจะมาเอา
เส้นไว้เด้อค่ะเขาเนาะพี่น้อง
ทั้งหมดได้สักเจ็ดสอบอืม
แม่นจ้ะ
เขาก็สิได้ไปประมาณถ้าเสาหาสอบเขาก็สิได้ไปสอบหนึ่ง
มันบ่ฮอดห้าสิบห้าสิบก็ได้สองสอบ
อ๋อ
อันนี้สอบไปสอบก็ไปเครื่องสอบเนาะ
อ๋อกระสอบหนึ่งอันเด้ เออ
แม่นบ่เว้ย
เสาหาสอบก็ได้สอบหนึ่งแพง
มึงเงียนสูงกว่ากูอยู่ได้
อืม
มันก็สิแม่นแต่ว่ามึงบอกก็สิถือ
เขาว่านางโง่ <laughs> นางตกเลข
พี่น้องไปอยากเขาใหม่มาเด้อจ้า
เดี๋ยวอามาลากากีซีให้
แม่นสีให้สู้กิน คนละสอบละสอบเข่าก็สิบอยากงามไปได้พี่น้องมันจะขาวๆซีดๆนะจ๊ะ
มันมันมันอยากซุ่มแน่มันก็บ่แห้งคัก ร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่
ดอกเพราะว่าฝนตกหำข่าวนี้ผลเนาะ
งวดที่แล้วก็ซุ่มนะคะแต่บริตากเทในเหล้าเลยจ้ะ
อืมตากข้าเล่า
บริตากซ้ำเอาไปเอาสอบ
ได้สักเจ็ดสอบ เขาเจ้าก็สิ
สอบนึงนี่จะมาจากโลนี่
โอ้ยหนักเด้อเข่าอัน
ประมาณสี่สิบโล
เออ สามสิบกว่าสี่สิบโล แต่ข้าวไหม้กิโลละแปดบาท
สอบนึงก็ประมาณ สี่สิบโลแหละจ้า
ข้าวไหม้มันหนักเจมันซุ่ม
สี่สิบโล โลละจักบาท
โลละแปดบาท
นี่เขาซื้อจักบาทแปดบาท
อืม
แปดบาทพี่น้อง โอ้ยข้าวไหม้แปดบาทท่านี้แม่เนาะ
มันข้าวเก้าเก้าบาทเด้เจ
ก็เก้าขายไปแล้ว
พี่น้องเอ๋ยผู้ใดอยากได้ข้าวก็มาซื้อน้ำอำมรากากีโลละแปดบาท
แม่ แล้วพี่น้อง มองน้ำท่วมก็ท่วม โอ้มองเกี้ยวมองโน้นก็พ้นน้ำ ราคาข้าวกันยังไม่ได้ขึ้นเนาะจะแม่นคู่ทีดกันเนาะพวกมีมัน พวกมีโลกสีนะเด้อ โอ้ เพื่อเสียใจลงทุนนะจ๊ะ โอ้ลงทุนเป็นหมื่นพวก
ทั้งค่าปุ๋ยค่าน้ำมันเนาะ
แม่น ก็วนไปวนมาแล้ววงเวียนนะ ขายพวกนี้แหละแล้วไปซื้อปุ๋ย ซื้อน้ำเมือกน้ำมัน
สูงสุดก็ขึ้นแค่สิบ สิบสามบาท เออสิบสามสิบสี่บาท
แบบสูงก็เรียรอแบบขายดีแบบเขาโหขายนะจ๊ะก็สิประมาณนั้น สิบสามหรือสิบสี่บาทหนูเขาเริ่มขายกันแล้ว
เออ บ่เคยฮอดสิบห้าบาทจักเทื่อ
บ่
ส่วนใหญ่ก็มีแต่ลงน้อยนักดอกขึ้นนะ
เอาเลยเด้อคำว่าพา
อืม
บัตรไฟนะ
เฮ็ดหน้าหลายไปได้ก็บ่รวยดอกเนาะเจ้
เอาไปรถนะโอ้ยมันบัตรไฟแล้วมันลายสอบ
กำลังปรึกษากันอยู่ว่าสิเอาไปตากแสว่าซั่นว่า
พี่น้องเข้าไปยังซุ่มๆอยู่เลยนะ
เอาคือบ่สั่งให้รถเขาเจ้ามาเอารถเจ้ขายไปโลดมันจังนักดี
โลสองพันสี่เท่านั้น
บ่ขายเด้อพี่น้องโลละเจ็ดบาท
ขาย
เอาบ่ฮอดแปดบาทซ้ำบ่
เอาเปียกคนนี่เขาซื้อโลสองพัน
มันลง
เออข้าวเปียกนี่เขาบ่ได้ซื้อแพงเด้อเขามาชุ่มในช่วงพ้น
สี่
แม่นทานข้าวไหม้แบบ
เขาจะเก็บ ไม่เอาน้ำมาถอกไปก่อนแล้วแต่
บ่แห้งนี่เขาก็
มาลุง
ซื้อกิโลเจ็ดบาทซ้ำ
อ่าเขาว่าซื้อข้าวเปียก
อันชุมมาหาเลาะนะเขาก็บ่ได้ง้อ บ่ขายนะ
อืม
เออ
พอเขาหลายเขา <laughs> ผู้เขาเจ้าอยากใส่เงินก็ขาย
ผู้จำเป็นผู้บ่มีเงินเขาก็ขายได้
เออมัดใส่นี่
เขานะเขาเฮาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเขามาให้ราคาเขามาแล้วก็ถามเขาโลเท่าใด
เอาเฮ้ยมันมันจะมาเข่งโลดบ่ได้
อืม
ที่จริงก็เฮาเป็นผู้เอาราคานี่เขาเอา
มันยานๆมันจะบ่คัด มึงตักออกโลด
โลเจ็ดโลสองพันสี่แต่แอนมาบอกสุดท้ายอายุบ่ขายอ่ะ
สองพันสี่จ้ะโลนึงนะจ้ะสองพันสี่นะสองพันสี่ดอลลาร์พนะจ๊ะ
อืม เอา
ดอลลาร์กีบ
สองพันสี่
เจ๊
อยู่เจ็ดบาท
ถ้ามันถึกไปนั่นมันต้องขายแล้วเอาไว้เกลือเป็ดเฮาดีกว่าเออ
เป็นจังแห่งหยาบหยาบอยู่
อืม สีให้เป็ดกินดีกว่า
ไปหากระสอบมามัดอยู่แล้วแล้วตาตีตาละ
อยากเข้าไม่มาด้วยจ้ามาหามรากากีสีหายประสอบประสอบ
อืม
จ้า
คันมาได้มาโลด
แม่น
<laughs>
แก้เลยบ่
หลายคนหลายคนเพิ่นก็อยากกินข้าวไหม้เด้อเจ้
มานี่สิเว้ายังสุพัง
อะไรก็
ว่ากับลูกสาวว่าจังไดก่อนสิเกี่ยวเขาสาวจ่อย สิบอกสิมาเกี่ยวเขาซอยแม่เงียบอิมซิม
เหงา
เออสิบ่ได้กินข้าวใหม่นางเด้อบัดนี้
เว้าพื้นลูกสาวอีกแล้วพี่น้อง ลูกสาวว่าสิมาเกี่ยวซอยก็บ่มา
คุณแม่ ลูกตัวแม่
ในชัดเจ็ดสอบ เออ ข้าวก็บ่ได้หลายหรอกแต่ว่าอันข้าวมันหนาเนาะข้าวมันหนามันงามนะมันก็เลยได้ ชัดเจ็ดสอบ
โอ้โหมันโง่มันใส่ เขากันในทุ่งนา
อืม บ่ทันได้เครื่องทงซ้ำ
ไปได้อยู่รักสามร้อยเฮ้ย สามร้อยสองเฮ้ย
โอ้ยอัน ขนาดจากสีแล้วก็สีแล้วนี่จะเกี้ยวแล้วก็เกี้ยวแล้วนี่ถ้าฉันไปบ้าบ้านโพนให้สิได้หลายกว่านี้ เออ เอา
มาสร้างว่าเจ้
พึ่งไว้ ตอนนี้กำลังสีแดดๆพูดแต่มันก็คึมๆอยู่
แม่น
พึ่งจักหน่อยก่อน แล้วก็สิมัด
แล้วเลยนะฮะนะนะ
กะสิงดเกี่ยวไปลายมือพี่น้องพายุเข้าฝนตกแฮงเมื่อคืนก็ตกเบิดคืน คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง มาเบิ่งอำมรากากีปั้นเขานวดเข่าได้จักสอบมื้อนี้กา
ดูสบายดีจ้า ติดตามไม่ได้ว่าแล้วบ่ทงที่ได้จักสอบจ้า
เออ สิได้ฮู้ว่าปีนี้นางสิได้จักสอบ
โทรศัพท์
ไปแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขสุคน
ติดตามไม่ได้จ้าไก่หัวสิออกแล้วนะจ๊ะนางมีไข่ลูกไม่สิบอก
นี่
อาจจะบอกทั้งสองเบามีด้วยจ้ะติดตามเด้อใครอยากเบิ่งเปลี่ยนช่องอ่ะนะเนาะ
อืม เอา
แม่นหาเฮงเฮง
ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า